สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาบอกเคล็ดลับวิธีเฮ็ดจังใดจังสิเก็บไข่มดแดงไว้ได้กินนานๆนะคะ โดยที่มันบ่เสียนะคะ ง่ายๆค่ะ อันนี้คือ เพื่อนเฮาเฮ็ดแล้วนะคะเฮาแพ็คใส่ช่องฟรีซเรียบร้อยแล้วแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเม็ดไผ่เม็ดมันนะคะ ค่ะ พอดีว่าญาติ เนี่ยไข่มดแดงมาให้หลายนะคะ กินที่เดียวมันก็สิบ่หมดเนาะก็เลยสิเก็บไว้กินหึงๆแน่นะคะ เอามาเบิ่งนะคะเฮ็ดจังใดอุปกรณ์มีอย่างแน่ แค่มีถุงค่ะ มีถุง ถุงร้อนหรือถุงเย็นก็ได้ค่ะ แล้วก็มียางนะคะสำหรับรัดนะคะเฮาก็แบ่งเป็นว่าเฮาสิกินได้เป็นคาบๆนะคะ เอาใส่ถุงเลยค่ะ แบ่งใส่ถุงเลยให้มันกินได้เป็นคาบๆนะคะ ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันแตก นั่นก็ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ รีดๆๆอย่าให้มันมีอากาศไหลค่ะ ก็รัดนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะแล้วอีกถุงนึงค่ะ ค่อยๆเห็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตก เดี๋ยวไข่มันจะแตก ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วเราจะแพ็คใส่ทัพเปอร์แวร์เอาเข้าตู้เย็นค่ะ ช่องฟรีซนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็เอาใส่นี่นะคะเอามาเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ มันจะเก็บไว้ได้กินเป็นปีเลยค่ะ มันจะบ่เสียนะคะ นี่นะคะจะให้ดูไข่มดแดงที่เอามาจากช่องฟรีซนะคะ เดี๋ยวเฮาสิล้างแกงค่ะ ที่ให้เบิ่งนะคะ มันเป็นอย่างไรมันสิเม็ดเป็นเม็ดเป็นที่นะคะ ที่ให้ล้างไปล้างให้เบิ่งว่าสภาพมันเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ล้างล้างล้างค่ะ ตะแกรงล้างนะคะ มันจะได้ไม่รอดค่ะ แล้วจะให้เบิ่งนะคะผลออกมาเป็นอย่างไร ค่ะ นี่นะคะ เหมือนกับไข่มดแดงสดๆเลยค่ะเราเอาไปเฮ็ดกับข้าวได้เลยนะคะ ค่ะลองทำ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ วิธี เก็บรักษาไข่มดแดงไว้กินนานๆนะคะ ได้ผลแน่นอนค่ะบ่บูดค่ะ เก็บไว้ได้เป็นปีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ